แม้แต่ตอนนั้นเขาจะรู้สึกเบื่อหน่ายคุณเฉยชาคุณแต่ความรู้สึกตรงนั้นกลับมาแน่นอน
ฉันรู้ว่าฉันไม่ใช่คน perfect แต่ฉันเหมาะสมกับคุณที่สุดแล้ว คุณก็คิดอย่างนั้นเหมือนกันเนาะเออ
อืมอันนี้แบบมีความขี้เล่น
อันนี้คือ confirm เลย
confirm เออเล็กๆการบอกว่าเราไม่ perfect เนี่ยมันเป็นเขาเรียกว่า
การถ่อมตนถ่อมตัว
ถ่อมตัวถ่อมตัวนะผู้ชายก็จะรู้สึกว่าโอนอ่อนกับคนที่แบบนอบน้อมมากกว่าถูกไหมแต่ไม่ใช่คนที่พีนอกพีเทานะคนที่นอบน้อมก็คือคนที่เหมือนกับยอมลดอะไรบางอย่างนิดๆนะคนก็จะรู้สึกว่าโอเคอะเราไม่จำเป็นต้องแข่งกับคนนี้เพราะเขายอมอยู่แล้วใช่ไหม
นะ อืม
การที่เราเปิดประโยคด้วยการบอกว่าฉันไม่ใช่คน perfect มันก็คือเรื่องจริงนะเธอไม่ได้ perfect หรือจริงๆเราอาจจะสวยมากก็ได้นะแต่เราก็พูดเหมือนเหมือนถ่อมตัวนิดๆทำให้ผู้ชายรู้สึกว่าเออเฮ้ยเขาก็ยอมเราแล้วหลักจิตวิทยานะพอเราพูดอย่างเงี้ยเขาก็จะถอยนิดนึงอ่ะคือเหมือนกับ
อืม เหมือนเป็น confirmation
อ่าเหมือนเป็น confirmation เขาอาจจะแย้งในใจแต่ว่ามันไม่มีตัวช่วยแย้งไงสมองเขาก็จะคิดไม่ทันสมองจะคิดไม่ทันเพราะนั้นเขาจะคำพูดนี้มันจะไปวนๆในหัวเขาและเขาจะเชื่อตามถ้าเราพูดบ่อยๆ
ทีนี้ความลับของเทคนิคการใช้คำถามนำเนี่ยคุณต้องจดเลยนะ คุณต้องใช้คำถามเชิงบวกที่มันเชื่อมโยงกับอารมณ์บวกในอดีต อย่าไปอย่าไปใช้คำถามประมาณว่าเธอจำได้ไหมตอนที่เธอตัดสินใจผิดพลาดอะที่เธอซื้อบ้านหลังเนี้ยแล้วไปตอกย้ำความผิดพลาดในอดีต
อืม ไป blame
ซึ่งทำให้เขายิ่งไม่ชอบคุณเนี่ยนะ
เพราะว่ามัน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 ไปดึงความทรงจำในอดีตเขาจะรู้สึกลบมากกว่าบวกเพราะนั้นอดีตร่วมกันแน่นอนแต่ว่ามันมันดีหรือมันไม่ดีเนี่ยคุณต้องชั่งใจให้ดีแล้วก็เลือกอดีตที่มันเป็นบวกบวกมาพูด
อืม ถ้าหากว่าคุณมีปัญหาอยากจะมาปรึกษาโค้ชทักแชทมาได้เลยทางไบโอ